วันนี้เพจน้าต๋องติดกล้องนะครับ จะพาไปเที่ยวถนนเปิดใหม่นะครับ ซึ่งมีการเปิดเมื่อวานนี้นะครับ ถ่ายทำโดยการใช้กล้องหน้า REMAX CX-01 นะครับ ถนนเปิดใหม่ชื่อถนนอโยธยานะครับ อยู่ระหว่างถนนด้านข้างศูนย์ราชการพระนครศรีอยุธยานะครับ วิ่งผ่านกรมการขนส่งทางบกพระนครศรีอยุธยาไปนะครับ จะเป็นถนนที่ตัดใหม่เมื่อหลายปีก่อน แล้วมีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ ตรงบริเวณแถวตำบลสำเภาล่มนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็น หมู่บ้านโปรตุเกสนะครับ สะพานนี้จะเป็นสะพานที่ช่วยลัดนะครับ ไม่ต้องเข้าเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับ เพื่อเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดนะครับ ตอนนี้ผมผ่านในส่วนของกรมการขนส่งทางบกมาแล้วนะครับกำลังมาถึงตรงบริเวณที่เป็นแยก ที่เรียกว่าอบจนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่มีการเปิดใช้ถนนแล้วก็เปิดใช้สะพานนะครับ ถนนเปิดหลายวันแล้วครับ เปิดมานานแล้ว ผมก็เคยวิ่งอยู่พักหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับ ตอนนี้คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนในพระนครศรีอยุธยาที่จะสามารถ ใช้เป็นเส้นทางลัดโดยที่ไม่ต้องเข้ามาในเกาะเมืองนะครับ ก็เรียกว่าความเจริญก็ค่อยๆมาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซ้ายขวาก็จะเป็นท้องนานะครับ ยังดูโล่งๆอยู่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการ เผานาเพื่อที่จะเตรียมเพาะปลูกในครั้งต่อไปนะครับ เช้าๆถนนเส้นนี้ผมเคยมาปั่นจักรยานอยู่ก็พอได้หมอกอยู่บ้างนะครับ ถนนเรียบดีครับ เคยเห็นมีพวกเด็กแว้น มาขี่จักรยานยนต์ยกล้อกันนะครับ ตรงนี้ก็บางครั้งกลางคืนจะมีเพศแบบว่ามาขี่จักรยานเพื่อที่จะแข่งกันประลองความเร็วกันนะครับ ก็เป็นธรรมดาของวัยรุ่นนะครับ หาสนามแข่งให้เขาไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ใช้ถนนโล่งๆนี่แหละเป็นสนามแข่งกันนะครับ อนาคต ที่ดินแถวนี้ก็คงจะได้มีการพัฒนาไปเป็นตึกรามบ้านช่องเป็นหมู่บ้านมากขึ้นนะครับ ถนนด้านซ้ายนะครับ สามารถที่จะออกไปทางด้านบ้านกรดได้นะครับ เดิมถนนตรงนี้ก็ลัดมาจากซอยถุงทองนะครับ สะพานนี้ยังไม่ใช่นะครับสะพานนี้ อันนี้เป็นสะพานที่เปิดมาพักหนึ่งแล้วคนที่ปั่นจักรยานก็คงจะเคยมาขี่กันบ้างนะครับ ได้เหงื่อพอสมควรครับสำหรับสะพานนี้จากที่ผมเคยมาลองขี่นะครับ ข้างหน้านี่แหละครับสะพานสีเขียวๆที่จะข้ามฝั่งไปฝั่งวัดไก่เตี้ย ตำบล สำเภาล่มนะครับ ซ้ายนี่จะเป็นทางขนานนะครับออกไปทางบางปะอินได้นะครับแล้วก็ลอดใต้สะพานนี้เลี้ยวขวาไปก็จะออกไปทางวัดเชิงนะครับ สะพานนี้เกิดอุบัติเหตุก็มีการเสียชีวิตบ้างในช่วงที่มีการสร้างอยู่นะครับเมื่อปีที่แล้ว ก็ลองดูครับเป็นยังไงบ้าง ป้ายด้านซ้ายเห็นแล้วนะครับเขียนว่าสะพานอโยธยาข้ามแม่น้ำมาแล้วนะครับ ลงมาซ้ายไปบางปะอินได้ด้วยขวาไปอำเภอเสนานะครับก็ตอนนี้เราอยู่ในฝั่งของวัดไก่เตี้ยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองขวาไปนะครับ มีสัญญาณไฟแดงให้นะครับ ข้ามฝั่งมาแล้วตรงนี้นะครับก็ มีป้ายเขียนว่าไปอำเภอเสนาได้อีกยี่สิบห้าโลนะครับเป็นถนนเลนเดียวสวนนะครับ อนาคตก็คงจะต้องมีการขยับขยายเส้นทางอีกเช่นกันนะครับตรงขวามือผมเป็นหมู่บ้านโปรตุเกสนะครับเลยไปนี่เดี๋ยวก็จะเป็นวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ จบการรีวิวในส่วนของตัว เส้นทางใหม่นะครับ ก็ลองวิ่งดูนะครับผมสนุกสนานดีสำหรับเส้นทางนี้คาดว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนที่เอารถมา วิ่งกันมากขึ้นหรือมีจักรยานมาปั่นกันมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมก็มากลับรถตรงบริเวณสำเภาล่มนะครับตรงหน้าทางเข้ากศนนะครับสำเภาล่ม เดี๋ยวผมก็จะวิ่งกลับไปยังเส้นทางเดิมนะครับเพื่อกลับเข้าสู่ร้านของผมนะครับที่ห้างอัมพรนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับด้านซ้ายจะมองเห็นหมู่บ้านโปรตุเกสนะครับ ข้างหน้าเรานี่แหละครับผมป้ายขาวๆเขียนทางเข้าบ้านโปรตุเกสนะครับ รั้วเตี้ยๆนี่แหละครับ มีถนนเลียบข้างใต้สะพานนะครับ เป็นถนนเลนเดียว อ่าชะลอดูนิดนึง ไม่รู้ว่ากล้องจะมองเห็นอะไรมุมกว้างมากน้อยแค่ไหน รู้แต่ว่าถ้าเป็นช่วง มีหมอกน่าจะสวยพอสมควรครับ คนที่เลี้ยวมาแล้วนะครับ มีความต้องการที่จะไปใช้เส้นทางในส่วนของบางปะอิน หรือว่าทางเข้าเมืองนะครับ ก็ให้มากลับรถใต้สะพานนี้นะครับ ลงสะพานมาชิดซ้ายแล้วก็กลับรถได้ เจอขยะครับ กลายเป็นที่ทิ้งขยะไป ซ้ายก็จะไปบางปะอินได้นะครับ หรือจะไปออกถนนเส้น สามห้าหกได้นะครับ ขอโทษครับ สามสี่เจ็ดได้นะครับ ตรงนี้รถต่างถิ่นจะชุลมุนนิดนึง ถ้าไม่รู้เส้นทางนะครับ จะงงๆ ต่อไปการไปเที่ยวหมู่บ้านโปรตุเกสก็จะสะดวกและง่ายขึ้นนะครับ เดิมนี้จะต้องไปขึ้นสะพานตรงวัดกษัตริย์ตานะครับ แล้วก็ไปเข้าทางด้านของอาทางเข้าวัดไทยสวรรค์มาจากทางด้านโน้นค่อนข้างไกลนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังมุ่งหน้าไปทางวัดพนัญเชิงนะครับ ก็จะเดี๋ยวจะผ่านหมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็หมู่บ้านฮอลันดานะครับ อ่าตอนนี้เราผ่านหมู่บ้านญี่ปุ่นแล้วนะครับ ทางเข้าของหมู่บ้านฮอลันดาไม่ค่อยใหญ่โตนักนะครับ ทางเข้าไม่ค่อยเด่น หลายๆคนมักจะขับรถเลย แต่ข้างในถ้าเข้าไปได้แล้วก็สวยดีเหมือนกันครับ ผมปั่นจักรยานมาเที่ยวอยู่บ่อยๆ ส่วนบ้านหลังนี้นะครับ จากที่ดูหลายๆครั้งก็ค่อนข้างจะกลายเป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งหลายๆคนมาแอบถ่ายรูปไป สวยดีครับ แปลกตาดี ตรงป้ายสีน้ำเงินนั่นแหละครับที่เขียนว่าทางเข้าบ้านฮอลันดานะครับเนี่ยครับตรงซุ้มประตูนี้แหละครับผม ต้องเข้าไปถึงริมแม่น้ำเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงโค้งวัดพนัญเชิงแล้วนะครับ ก็จบการวิ่งเส้นทางใหม่สั้นๆนิดนึงอยากรู้ก็มาดู